สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ fc แฟนหวยนะครับสลับในที่ในชองก็กลับมาพบกันนะครับสลับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นนะครับในที่ในหวยสัญจรนะฮะล่าสุดก็เป็นสัญจรที่กําแพงเพชรนะครับสัญจรสุดท้ายของในปี68แนะครับแต่ละปีนี่ก็จะมีอยู่สี่งวดนะที่จะไปสัญจรนะครับเนาะอ่ะปกสลากล่าสุดเนาะคะก็เดี๋ยวยังไงรอปกสลากฉบับจริงๆนะเดี๋ยวมาถ่องดูอีกกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน นะครับร MM ูปแบบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับน้ําตกคลองลานนะครับเนาะอ่ะหรืออาจจะไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับน้ําตกคลองลานนะครับเนาะเออสองสามอ่ะสองสามยังไงเดี๋ยวมาดูนะครับลายเซนนะครับลายเซนงวดก่อนก็ออกตรงลายเสนนะฮะเพราะว่าลายเซนเหมือนกันเนี่ยเลขมักจะออกคล้ายๆกันแต่มันก็มีบางงวดนะฮะที่มันไม่ออกนะครับคล้ายกันเหมือนกันนะนี่ในงวดที่แล้วนะครับ ก็ลายเส็นนี่ไปคล้ายกันกับในงวดก่อนนี่เนี่ยลายเส็นเหมือนกันก็คือมักจะแบเนึงครั้งก่อนเนี่ยมาสลับกัน37กนี่ก็มาสลับตรงๆนะถ้าเอาตำแหน่งตรงเนี้ยมานั่นแหละนะครับเราสลับในนะะปกสลากที่ลายเส็นคล้ายๆกันเนาะอ่ะก็อ่ะนี่ก็เหมือนกันนะปกสลากมันคล้ายๆกันรูปแบบคล้ายๆกันมีเรือเหมือนกัน นะครับนี่ก็เหมือนกันนะเจ็ดสามล่างเหมือนกันเลยนะครับอนี่มีห้าก็มีห้าในบนเหมือนกันเนี่ยซึ่งในสลากล่าสุดลายเซนก็เหมือนคุ้นคุนอยู่เนาะอ่ะเดี๋ยวยังไงก็รอติดตามแล้วกันนะครับซึ่งสลากนะครับในนะครับล่าสุดนี่ไปเป็นรูปน้ําตกนะน้ําตกอลาบหมูน้ําตกนะครับเนะาะลาบหมูน้ําตกน้ําตกคลองลานนะครับ น้ำต,ตกคลองลานอ่ะเนี่ยอาะไรไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับคลองลานคลองคลองลานคลอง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 สองอ่ะลาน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 สามอ่ะเนี่ยสื่อไปสองสามนะครับเดี๋ยวเอาง่ายๆแบบนี้แหละนะฮะนะเสียงมันออกคล้ายๆกันนะครับคลองสามสองสามแน่นี่นะแค่นี้นะครับ เหมือนในงวดก่อนนะที่ที่เป็นรูปอะไรสักอย่างนี่แหละนะเอาจากคํานี้แหละนะครับก็อลองไปซื้อนะครับไม่แน่นะอาจจะมาเพราะว่างวดที่แล้วก็มาสามเนาะอืมแล้วอย่างงวดที่แล้วก็สนะี่ห้าเนาะเลขพี่เลขน้องนะครับงวดก่อนก็แปดเก้าเจ็ดแปดเนาะเลขพี่เลขน้องนะเลขพี่เลขน้องนี่มาสองงวดสามงวดแล้วเนาะสองงวดประมาณน,นี้แหละนะครับอาจไม่แน่นะก็อาจจะซื้อสองสามสามสองซึ่งมันก็เคยออกไป นะครับเนี่ยมันจะเหมือนกันเลยนะไม่แน่นะครับมันอาจจะออกก็ได้เพราะว่ามันมีน้ําเหมือนกันเนี่ยหลังจากที่โควิดออกกล้องวันนี้ก็มาเลยนะที่ที่นะครนายกนะฮะนี่นี่นะเนี่ยเป็นน้ําเหมือนกันนะเป็นน้ําตกเหมือนกันคล้ายๆน้ําตกนะนี่ก็เป็นเหมือนกัน อาไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับดีไปซื้อเลยเด้อนะครับจะเป็นเลขดังซะก่อนนะครับเนาะเนี่ยเหมือนกันนะครับซึ่งรูปมันก็ตกหันมานะครับทางซ้ายมือเนาะอ่าเหมือนกันอันนี้ก็เนี่ยตกมาทางนี้เหมือนกันนะครับสลับในนะครับปกนี้ก็อาจจะซื้อนะฮะสามสองเนาะนั่นแหละนะครับเนี่ย หรือซื้อบน3ามนะครับหรือจะสลับตําแหน่งกันหรือมันอาจจะออกเหมือนในงวดนี้นะครับอ่ะไปดูในงวดของวันที่1กันยานะครับบางทีมันอาจจะสลับกันอยู่ใน6ตัวเดี๋ยวไปดู6ตัวนะฮะในปี6.5ในปี65นี่แหละนะครับก็หลังจากที่โควิดนะอ่าหยุดไล่ไปหลายงวดเนาะสัญจรก็เริ่มมางวดนี้เลยงวดแรกนะฮะหกันยาที่นครนายกนะฮะ ก็9 2 9 3 3องเก3าสามมอ่ะเนี่ยมันก็อาจจะสลับตำแหน่งกันอยู่ในตรงนี้นยะอาจจะเป็น2 2 9 2 3 9 3หรือ9 2นะครับเนาะหรือ9กานะ หรือ3 8หรือ3 9มอะ่ะมันก็วนกันมีไม่กี่ตัวนะครับมันก็มีแค่9เนาะมีแค่2นะมีแค่3อะ่ะแล้วก็8เนี่ยอาจจะวนสลับกันนะครับอยู่ใน4ตัวนี้ก็ได้ะะะนะครับเนาะอ่ะนครนายกเนี่ยเพราะว่ามันก็คล้ายกันเลยนะครับเนาะผมคิดว่านะักกองสลากนี่น่าจะ บตัวเลขมาแบบนี้แหละนะอืมนะทำไมถึงเอาน้ําตกนะครับเนาะอ่าอันนี้อาจจะนะครับทางกองสลากอาจจะให้ย้อนไปในงวดที่มีน้ําคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆน้ําตกนะแต่อันนี้เป็นเขื่อนอ่าอันนี้เป็นเขื่อนขุนด่านประการชลนะฮะก็ย้อนไปดูในปกสลากที่มีน้ําแล้วกันนะครับเนาะอ่าปกสลากที่มีน้ําในหววสัญจรในล่าสุดเน,นาะมีน้ำอ่ามีน้ําอันนี้ก็มีน้ําอันนี้ก็มีน้ํา อันนี้ก็มีน้ำเนาะอันนี้ก็มีน้ำอันนี้ก็มีน้ำดูที่ปกสลากมีน้ำนะครับสัญจรก่อนหน้านี้นะครับอ่ะเอางวดก่อนเลยกันนะอันนี้ล่าสุดอันนี้ปีหกหกเจ็ดอ่ะหกเจ็ดหกหกหกห้าหกหกต้นปีอ่ะนี่ เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับปกสลากที่มีน้ำนะครับอ่ะลองดูนะครับเนาะสามสองแปดสามห้าสองห้าห้านสานะครับนี่แหละปกสลากที่มีน้ำถ้าย้อนไปมันพอจะออกเป็นเลขดื่มได้ไหมมันพอจะออก3าสองได้ไหมนะครับอืม ห้าหกห้าสี่ห้าสองห้าห้าอเนาะห้าออกไม่ซ้ำกันเลยเนาะอยู่ในนี้นะครับถ้าห้าจะมาอยู่ในนี้ห้าห้าห้าสี่ห้าสองห้าสี่ห้าห้าห้าหกอ่มันข้ามห้าสามไปนะอ่ะอันนี้ก็เลขสองกับเลขสามก็เหมือนกันเนาะสองสามาจะซื้อห้าสามก็ได้นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับเนาะแปดมีแปด แปดเก้าเนาะอ่าวันนี้มีแปดเก้าด้วยเนาะเพราะมันเว้นมาในครั้งก่อนไม่มีนะฮะอ่นก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งแล้วกันนะปกสลากที่มีน้ํานะครับเพราะว่าล่าสุดก็เป็นในที่ในน้ํานะครับนี่แหละเดี๋ยวจะซื้อเอาเลขเดิมอยู่ในนี้นี่ครับถ้าย้อนดูมันมัน,ม,นมันก็ไม่ได้ออกเลขเดิมเนาะสามหนึ่งสามสองอ่ะแต่ก็ใกล้เคียงอยู่เก้าสี่เก้าสามห้าสี่ห้าห้าสี่สองเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง อืมนะก็ก็ยังไม่ได้ออกเลขเดิมเลยนะครับสัญจรที่ปกสลากที่มีน้ำนะครับเนาะอ่ะก็ลองนําไปลุ้นเลยกันนะครับหรือจะเอานี่แหละนะซื้อในตรงนี้นะครับนำไปจับนะครับคลองลานเนาะคลองลานคลองคลองคลองสองลาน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 สามนะครับเนาะอ่ะอาจจะนั่นแหละที่ผมบอกว่าห้าสามอ่าห้ากับสองก็ตัวเดียวกันนะครับก็นําไปซื้อนะฮะนำไป จับแล้วกันนะครับอย่างว่าเป็นเพียงแนวทางเนาะอีกแนวทางหนึ่งแล้วกันนะสลับในหวยสัญจรซึ่งข้อมูลในข้อมูลคลองอืมนั้นก็อาจจะออกนะครับอยู่ในข้อมูลตรงนี้นะครับนี่แต่ในงวดที่แล้วนี้มาทั้งมดทั้งล่างเลยนะครับข้อมูลของกําแพงเพชรนี่ห้าสี่แล้วก็สามเจ็ดนะเนี่ยมันมักจะมาออกก่อนปกสลักนะครับในตัวเลขเนาะห้าจะมาอีกไหมนะครับเพราะว่าในสัญจรนะครับ ปีนี้ก็5้าห้าทั้งนั้นเลยนะครับ5้ทั้งนั้นเลยนะในปีนี้เนี่ยห้าสองหสัญจรในปีนี้มี5้าห้าหในหลัก10บเท่านั้นเลยเนะครับล่าสุดจะออกมาไหมห้านะครับจะมีหรือเปล่านะีก็ลองนำไปลุ้นด้วยกัน นะครับซึ่งข้อมูลคร่าวๆเลยนะฮะน้ำตกคองลานน้ำตกคองลานนะครับเนาะข้อมูลอ่ะนี่อาจจะออกอยู่ในตรงนี้ก็ได้เนาะเกี่ยวกับเบอร์โทรอ่ะอันนี้ก็มีห้าเหมือนกันเก้าเก้าหนึ่งห้านะครับอ่าลาดไปซี่สองหนึ่งแปดศูนย์นะครับเอาเบอร์โทรดีกว่านะนะครับเก้าเก้าเก้าหนึ่งห้าเกันนะเมื่อกี้มันเก้าเก้า 915อ่ะเนี่ย959151นะเพราะว่าในปีนี้นะครับสัญจรก็มี5ทั้งนั้นเลยนะครับ5ไม่ซ้ํากันเลยนะออกมา52ออกมา54ออกมา56นะครับอืมแต่มันก็5นี่มันเป็นเลขคู่ทั้งนั้นเลย2เลขคู่4เลขคู่6เลขคู่นะหรือว่ารอบนี้อาจจะเป็นเลขคี่51อ่ะก็ใกล้เคียงนะ5152เนี่ยหรือ59เนาะ อ่าเก้าสี่เก้าห้าเนี่ยออกใกล้เคียงกันมันก็ออกใกล้เคียงกันได้แหละเ,เนาะอ่ะนะครับก็ลองนําไปลุ้นด้วยกันนะครับสลับในสัญจรอ่าเดี๋ยวได้ไงรอปกสลักนะฉบับจริงๆเดี๋ยวมาสองมาดูกันอีกครั้งหนึ่งเลยกันนะว,ว่าในตรงลายเซ็นเนี้ยนะครับมันคล้ายกันกับในงวดไหนนะครับมีมีมีมนะฮะมีมีเหมือนเหมือนคุ้นคุ้นนะครับเหมือนว่า คุณคูตานี่แหละนะว่ามันคล้ายก,กันกับในงวดไหนสักอย่างเนี่หล,ลายเซ็นแบบนี้ลายเซ็นเหมือนนกันค,คล้ายๆกันนะฮะเลขมักจะออกนะครับเหมือนกันนั่นแหละนะแค่สลับตำแหน่งกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในกันนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ